สวัสดีค่ะ เอ่อ เพลงนี้ก็ไม่ได้สอนมากนะคะ เอ่อ เพลงชื่อสาวบางโพนะคะ ของคุณจิ้งหรีดขาววงเทวัญนะคะ เฮ้ อยู่มาทั่วประเทศไทยแล้ว ยังไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่าก็อยู่บางโพ ฉันชอบบางโพ สาวบางโพนะมันโก้จริงๆอะสาวบางโพนะมันโก้จริงๆอะ สาวบางโพนะมันโก้จริงๆอะสาวบางโพนะมันโก้จริงๆอะ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางมอนแล้วก็นอนไม่ได้ อยู่บางไซแล้วก็ไม่มีสุข อยู่บางพัดพัดพาสะดุดแล้วมันหงุดมันหงิดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางเสือแล้วก็มือไม้อ่อน อยู่บางซาซาทอไม่โก อยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพนะมารู้เป็นไง อยู่บางนาเพื่อนล่ากันหมด อยู่บางบดยิ่งไปกันใหญ่ อยู่บางรักไม่มีรักใคร อยู่บางไหนแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่ อยู่บางพลีก็เทียงกับแม่ อยู่บางกรวยแล้วเลี้ยงคนแก่ถ้าจะแย่จะกลับบางโพ โอ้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 ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดแล้วก็อยู่ข้างบ้าน บวชพี่ชายจะไปโรงงานน้องดำน้ำกันแล้วก็สี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบางชันแล้วเลยไม่โกกลับมาแล้วแล้วไปสาวบางโพเลยโหเลยโหเลยปะโกจริง ในใครอยู่บางโพบาง ข้อเสียงดังดังน้อย คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดแล้วก็อยู่ข้างบ้านบทพี่ชายไปโรงงานร้องรำกันลานสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาลาแล้วไปสาวบางโพแล้วโหแล้วโหแล้วมันโกจริงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบอนแล้วกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็จะกลับบางโพอยู่บางซ่อนแล้วก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ บ๊ายบาย